สวัสดีครับ พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน และสมาชิกสภาการแพทย์แผนไทย ที่รักทุกๆท่าน ผมพลเอกชาญชัยเจริญสุวรรณนายกสภาการแพทย์แผนไทย ในวันนี้ อยากจะพูดในนามของสภาการแพทย์แผนไทยและในนามของวิชาชีพ การแพทย์แผนไทย นะซึ่งเป็นภูมิปัญญาชาติ ผมอยากจะเรียนว่าในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาตั้งแต่ระลอกหนึ่งจนถึงระลอกสี่ จนถึงปัจจุบันณขณะนี้ นะครับผู้ประกอบวิชาชีพการแพทย์แผนไทยของเราเนี่ย ได้ทุ่มเททำงานอย่างเต็มที่ นะครับเป็นคลินิกจิตอาสาทำงานอยู่เบื้องหลังด้วยความเหนื่อยยากเพราะฉะนั้นผลสำเร็จส่วนหนึ่งของการที่ผู้ป่วยมีจำนวนลดลง จะปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเกิดขึ้นจากกระบวนการดังกล่าวนี้ เป็นที่น่าเสียใจนะครับว่าผมคิดว่า ทั้งๆที่ ประเทศเราเนี่ยมีภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทย นะมีสมุนไพรไทย แล้วมันก็มีบทพิสูจน์ว่าเราทราบกันโดยทั่วไปแล้วนะครับว่ามันใช้ได้ผล สามารถที่จะแก้ปัญหาสุขภาพของประชาชนโดยเฉพาะสามารถที่จะรักษาโควิด สิบเก้า ได้ แต่ว่าคุณประโยชน์เหล่านี้ขีดความสามารถเหล่านี้ถูกมองข้าม แล้วไม่ได้ถูกนำไปใช้ไม่ได้ถูกสนับสนุนนะครับในระบบการรักษาโควิดที่ผ่านมาเนี่ยผมอยากจะใช้คำว่า ประเทศเรา นะครับ ไม่พยายามพึ่งพาตนเอง นะเราพึ่งพา จากภายนอกประเทศเราพึ่งพาวัคซีน ผมไม่ได้คิดว่าทั้งสองสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ดีวัคซีนยังคงมีความจำเป็นเพราะเราไม่อาจจะไม่มีทาง อื่น ที่ตามกระแสโลกแล้วก็มันเหมือนกับมีบทพิสูจน์ว่าถ้าฉีดวัคซีนแล้วนะ ไม่ได้ถึงแม้ว่าไม่สามารถป้องกันได้แต่ก็ทำให้ คนที่ติดนั้นอาการไม่หนักนะแต่บท เรื่องนี้ก็ได้พิสูจน์แล้วว่ามันก็ไม่จริงเพราะ คนที่ฉีดสี่เข็มแล้วก็ยังติดโรคได้ คนที่ฉีดสองเข็ม ก็เป็นแล้วก็ตายได้ นะเพราะฉะนั้นวัคซีนก็คงไม่ใช่ทางออก แล้วมันจะทำให้เกิด วัฏจักรของการฉีดวัคซีนไปอย่าง ไม่มีที่สิ้นสุด นะครับ อีกประการหนึ่งก็คือว่า ยาที่เราใช้ยาฟาวิพิราเวีย ทั้งๆที่มีเอกสารทางราชการมากมายที่แสดงถึงความ ประสิทธิภาพประสิทธิผลนั้นสู้ฟ้าทะลายโจร และตำรับยาไทย บางตำรับหลายตำรับก็ยังไม่ได้นะไม่ว่าจะเป็นเอกสารของสมาคม เชื้อโรคโควิด สิบเก้า โรคโรคระบาดของประเทศญี่ปุ่นเองเอกสารถึงของ ดับเบิลยู เอช โอ เอง การ ที่ทดลองใช้ สมุนไพรไทยยาฟ้าทะลายโจร นะกระชายขาว ในเรือนจำ นะก็ดีหรือแม้กระทั่งงานเอกสารของ องค์กร ไอ แท็บ นะ ไฮ แท็บ ที่ได้ ทบทวนวรรณกรรมแล้วก็มีผลพิสูจน์ว่าประสิทธิภาพประสิทธิผลของยาฟาวินั้น ก็เหมือนกับ ไม่แตกต่างกับยาที่ใช้เป็นยาหลอก นะครับ แต่ก็เป็นที่น่าประหลาดใจว่าการสั่งใช้ยาประเภทนี้ก็ยังเกิดขึ้นโดยต่อเนื่องแล้วเหมือนกับว่า เป็นนโยบายหลัก ที่ จะให้เป็นเขาเรียกว่าแนวเวชปฏิบัติ สำหรับโรงพยาบาลก็ดีโรงพยาบาลสนามก็ดีหรือแม้กระทั่งลามไปจนถึง Home Isolation ก็ดี จะต้องใช้ ฟ้าทะลายโจรยาฟาวิพิราเวียเท่านั้น นะครับซึ่งซึ่งทำให้เสียงบประมาณของชาติอย่างมหาศาล นะเมื่อเทียบกับมูลค่าราคาของสมุนไพรไทยและยาต่างประเทศสิ่งอันเนี้ย ผมคิดว่าเป็นหน้าที่ ของทุกประเทศที่จะต้องทำให้เกิดความมั่นคงทางยา นะครับอย่างไรก็แล้วแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันก็คงจะ ต้องผ่านไปแล้วก็แต่อยากจะให้ กระตุกให้ เอาไปคิดว่ามันเหมาะสมหรือไม่ใน ในแนววิธีการทั้งหลายที่ได้ทำอยู่ณขณะนี้ นะ โควิด ที่ผ่านมา จนถึงปัจจุบัน ผม มีข้อคิดหลายอย่างประการแรกก็คือว่า กระบวนการ ของผู้ประกอบวิชาชีพการแพทย์แผนไทยของเราเองนั้น ได้เป็นคลินิกจิตอาสาแล้วเราก็ได้ใช้ยาแผนไทย นะครับไม่ว่าจะเป็นยาฟ้าทะลายโจรก็ดี ยาห้ารากก็ดี ยาจันทลีลา และยาเขียวหอมซึ่งเป็นยาสามัญประจำบ้าน นะ แล้วก็สามารถใช้ได้ผลดี นะแต่ เราก็ทำด้วยจิตอาสาโดยปราศจากการช่วยเหลือ จากหน่วยงานใดนั้นจากกระบวนการนี้เกิดขึ้นทำให้ผมค้นพบอีกว่า ในประเทศไทยของเรานั้น เป็นสังคมแห่งการแบ่งปัน เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่โอบอ้อมอารีเราได้พบว่า มีคนที่มีจิตเป็นสาธารณะอาสาบริจาคนะแม้แม้กระทั่งร่วมกิจกรรม ที่ทำให้ขบวนการเหล่านี้มันประสบความสำเร็จและไม่สะดุดนะ ประการที่สามก็คือว่า เราได้พบว่า มีนักวิชาการ แล้วก็คนที่นอกวงการวิชาชีพการแพทย์แผนไทย หลายคนผมขอยกตัวอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านสนธิลิ้มทองกุลพันเอกพงศักดิ์ตั้งคณาอาจารย์ปานเทพ ก็ดีแม้กระทั่งหมอสันใจ หลายหลายอีกหลายท่านที่ที่ผมอาจจะ นึกไม่ออกนะครับแต่ว่า บุคคลเหล่านี้ ได้มาต่อสู้ ได้พยายามชี้ ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย ได้เห็นถึงประสิทธิภาพประสิทธิผลการใช้สมุนไพรไทยคือถึงคุณประโยชน์มากมายนะแล้วก็เกิดทำให้เกิดองค์ความรู้ทำให้ประชาชนได้รู้จักสมุนไพรได้รู้จักตำรับยาไทย แล้ว เราก็เห็นว่าแม้กระทั่ง ภูมิปัญญาพื้นบ้านง่ายๆ เรื่องของ สมุนไพรในครัวเรือนเครื่องต้มยำพวกนี้ นะก็สามารถมาใช้ ที่จะ บรรเทาเบาบางหรือทำให้ ไอ้โรคโควิดเนี่ยมันหายไปได้นะเราก็เห็นคลิปทั่วไปถ้าจะบอกว่าไม่มีงานวิจัยไม่มีแหล่งที่มาก็คงไม่ใช่เพราะบุคคลที่ออกมาให้สัมภาษณ์ก็ดีหรือว่าทำคลิปเผยแพร่ก็ดีเนี่ยเขาได้ ประสบ ประโยชน์ด้วยตัวเอง นะครับสิ่งเหล่านี้ควรจะทิ้งเป็น หน่วยงานที่เกี่ยวข้องสมควรอย่างยิ่งที่จะต้องนำไปพิจารณาแล้วก็หาทางวิธีการ ที่จะสนับสนุนเพราะผมคิดว่า ถ้าเราได้ทำเนี่ย เราอาจจะแก้ปัญหาเศรษฐกิจของประเทศชาติได้ เราอาจจะส่งสินค้าออกได้นะและและณปัจจุบันเราก็จะเห็นแล้วนะครับว่า ภูมิปัญญาของเราหลายอย่างเนี่ย ในขณะที่เราไม่ส่งเสริมสนับสนุน แต่ต่างประเทศ เขาก็นำไปจดเป็นของเขาและลิขสิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นฟ้าทะลายโจรก็ดีหรือแม้กระทั่ง กัญชากระท่อม ก็ได้ถูกนำไปใช้ นะในแล้วก็ในต่างประเทศมากมายจดลิขสิทธิ์ด้วยซึ่งเป็นที่เรื่องน่าเสียใจของประเทศเรานะครับผมอยากจะวิงวอนให้ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องพวกนี้ได้คำนึงสิ่งเหล่านี้หนึ่งก็คือเรื่องของ การนำภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยนะครับรวมทั้งสมุนไพรไทยเนี่ยเข้าไปสู่ในระบบ ที่ถูกต้อง นะครับนะส่งเสริมให้มันเกิดขึ้น ซึ่งขณะนี้ผมบอกอยากจะเรียนว่าวิชาชีพการแพทย์แผนไทยของเราเนี่ย เรามีความรู้สึก ว่ามีความกดดัน นะทำให้มันมีความน้อยเนื้อต่ำใจว่าเอ๊ะ นี่ขนาดเรา อยู่ในประเทศไทยนะ เรามีเราใช้ภูมิปัญญาของไทยนะแต่เราต้องทำแบบ หลบหลบซ่อนๆว่าทำยังไงมันถึงจะไม่ผิดกฎหมายต้องใช้เลี่ยงบาลีนะว่ารักษาโควิดไม่ได้เราก็บอกว่ารักษาอาการที่คล้ายโควิดเป็นต้น ซึ่งซึ่งมันเหลือเชื่อมันมันแปลกใจมากเลย นะครับทั้งๆที่ยาสามัญประจำบ้านที่เราใช้เนี่ย มันก็เป็นยาสามัญประจำบ้านไงครับ ก็คือว่ามันได้ประกาศเป็นยา ซึ่งมันใช้ถึงแม้มันไม่ใช่รักษาโควิดนั่นแหละ มันก็รักษาอาการต่างๆพวกนี้เป็นไข้ตัวร้อนเจ็บคอปวดหัว นะท้องเสีย พวกนี้ก็มีตำรับยาไทย นะถ้าถ้าส่งเสริมจริงจังเนี่ย เราจะค้นพบ ประสิทธิผลของมันแล้วสามารถที่จะ ไปสู่สากลได้ นะครับผมก็อยากจะเรียนให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบและอยากจะให้พี่น้องประชาชนทุกๆคนเนี่ย ได้มีความมั่นใจ ในภูมิปัญญาชาติภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยสมุนไพรไทยถึงเวลาแล้วครับผมคิดว่านี่คือทางรอดของประเทศ นะครับสิ่งเหล่านี้ จะเป็นส่วนเสริมของการรักษาของหมอคุณหมอแผนปัจจุบันหรือแพทย์แผนปัจจุบัน นะครับแบ่งเบาภาระ นะแล้วถ้าเราใช้ทั้งสองวิธีการร่วมกันเนี่ยมันจะเกิดประโยชน์สูงสุดเพราะไม่มีอะไรที่มันดีที่สุดแล้วก็เร็วที่สุดนะเราต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุด แล้วมาบูรณาการร่วมกันนะครับผมก็อยากจะเห็นสิ่งเหล่านี้ให้มันเกิดขึ้น นะครับ ประการสุดท้าย ผมก็อยากจะให้กำลังใจ นะครับ ผู้ประกอบวิชาชีพแผนไทยเครือข่ายทั่วประเทศทั้งหลายแหล่ ที่ทุกท่านได้ปฏิบัติหน้าที่ผู้ช่วยเหลือ ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนโดยเฉพาะผู้ที่เจ็บป่วยและเสียชีวิตไม่มีที่พึ่ง นะครับผมคิดว่าท่านได้ทำกุศล ที่เป็นมหากุศล นะครับก็อย่าได้ย่อท้อความดี ทำไป ไม่ ไม่มีวันตายครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ยอย่าท้อถอยทำมันไปเรื่อยๆทำมันไปเรื่อยๆเพราะประโยชน์ ที่เราเห็นก็คือประโยชน์ของประชาชนเป็นสำคัญนะครับวันหนึ่ง ประชาชนทั้งประเทศ ที่เขาได้เข้าใจสิ่งเหล่านี้เขาได้รับประโยชน์สิ่งเหล่านี้ เขาจะเป็น กระบอกเสียงให้เราเขาจะเป็นพลังที่จะสนับสนุนของให้กับเราต่อไปในอนาคตนะครับ ขอบคุณมากครับ